สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่กำลังติดตามนะครับรับชมช่องอธิภัทร นนทะภาครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับนี่ครับคือ ใบก้ามปู หรือใบฉำฉาบ้านเรานั่นเองนะครับ ซึ่ง ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการหมักใบก้ามปู หมักอย่างไรนะครับ ให้ ได้ผลผลิต ที่เห็นอย่างในสวน ไปดูคลิปก่อนๆนั้นนะครับว่าผลไม้ผมสุดยอดแค่ไหน ผมก็ใช้ตัวนี้ครับใบก้ามปูหมัก นะครับ แต่หลักๆนะครับ ผมไม่ได้หมักเองเป็นส่วนใหญ่ ไม่ได้หมักเอง 100% นะครับ ผมก็ ไปอุดหนุนน้องเขาน้องปวีนาจันยาครับ ยังไงก็ อยากจะได้แบบสำเร็จรูปเลย เราไม่ต้องมาเสียเวลาไปหา เพราะว่าใบก้ามปูเนี่ย หายากมากนะครับ เดี๋ยวนี้ เป็นของมีค่าไปแล้วนะครับ นะแต่ตัวนี้มันมีพอดีมันมีเราไปหามาได้ นะครับเนี่ยครับเดี๋ยวไปดูว่าเราจะไปเอามาจากไหนแล้วมาทำอะไร นะครับ ไปทำยังไงเราจะทำยังไงทำให้ดู นะครับ ว่าผลไม้งามๆของเราเนี่ยรสหวานๆของเราเนี่ย นะครับ ก็มาจากตรงนี้ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ได้มาจากของน้องเขานะครับ ถ้าอยากจะได้แบบสำเร็จรูปก็ทักมานะครับ ผมมีเพจมีร้านน้องนะครับ ก็ส่งทั่วประเทศ นะครับ แต่ในส่วนของผมเนี่ยผมก็ทำ เท่าที่มีเท่าที่หาได้ ผมก็ทำอย่างนี้นะครับ นอกจากจะใช้ใบก้ามปูก็ใช้ฟางก็ได้ครับ สูตรนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะไปเก็บยังไง นะครับ มีผู้ช่วยมีใครบ้างทำเองหรือว่ามีคน ช่วยดูแลนะครับ ก็ไปดูกันตามไปดูเลยครับ แล้วก็มาดูวิธีการหมัก โอเคนะครับ เรียบร้อยครับ ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมช่องอธิภัทร นนทะภาครับ วันนี้พามาดูนี่ครับ สมบัติล้ำค่าของเราวันนี้ครับ นี่ก็คือ ใบก้ามปูนะครับ เดี๋ยวเรา จะเอาไปหมักนะครับเนี่ยใส่รถเต็มเลยครับใบก้ามปูต้นใหญ่ๆเนี่ยครับ เดี๋ยวนะนี่ เดี๋ยวเราจะไปหมักนะครับเนี่ยคือผลงานอีกชิ้นหนึ่งที่ เป็นสุดยอดนะครับของ ปุ๋ยที่เรา ทำสวนผลไม้อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผักหวานป่าหรือพืชผักทุกชนิดที่สวนนะครับ เราก็ใช้ตัวนี้นะครับที่เด็ดของเรา เดี๋ยวเราตามไปดูตรงโน้นเลยครับ เดี๋ยวเลยครับตรงนี้ครับตรงนี้เลยครับ นะครับทางนี้เลยครับทางนี้เลยครับมาดูนี้นะครับนี่นะครับนี่เราเก็บได้หมดแล้วครับ เชิญเลยครับวิทยากรครับ วิทยากรเชิญทางนี้นะครับ นี่ครับนะครับตรงนี้แทนที่เราจะเอาไปเผาทำลายนะครับเนี่ย ตรงนี้ถ้าไม่เอาไปใช้อะไรเขาก็เอาไปเผาทิ้งครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เราจะทำความสะอาดนะครับเพื่อที่จะใช้นะครับ นี้เราก็นี่ครับเอาเก็บไปนะครับเก็บใส่รถแล้วก็เตรียมไปหมักนะครับเอาไปดูว่าเราเทตรงไหนครับ เชิญครับอาจารย์ครับขออนุญาตนะครับ นี่ครับอาจารย์ครับทีนี้เราไปทำอะไรต่อครับ
อันนี้เอาไปใส่ EM
เอาครับก็ใส่ครับใส่ตรงนี้ครับจะไปหมักข้ามปีครับเนี่ยต้อง เอาไปใส่เลยไม่มีประโยชน์เราต้องเอาไปหมัก
อ๋อ ไปหมักเอา EM ใส่ก่อนแล้วก็ปุ๋ยให้มันเยอะนะครับ
ข้ามปี ใช่ใช่ครับ ใช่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 ครับอาจารย์บรรยายไปเลยครับ
<laughs> แต่อย่างนี้ก็ตายดิครับ
โอเคครับเนี่ยครับ เนี่ยครับเนี่ยครับโอเคครับขอบคุณครับอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องอธิภัทร นนทะภาครับวันนี้เรามี วิทยากรนะครับมาช่วยงานนี่คือของดีนะครับ จะบอกราคานะครับแค่นี้ ถ้าหนึ่งกระสอบปุ๋ยนั่นนะครับ ราคาซื้อขายท้องตลาดราคา80 บาทต่อกระสอบครับนี่แหละครับแค่นี้แหละครับ
เนี่ยนะ
แต่ถ้าผสมดินปลูกเนี่ยจะราคาที่50 บาท วันนี้ แทนที่เขาจะเก็บทิ้งเอาไปเผานู่นที่เผาเราก็
เอาไปประโยชน์ได้
มาเก็บให้เขานะครับเรามาเก็บมันไม่ได้นั่นเนาะมาใช้แรงงานแล้วก็เก็บเอาไปทิ้งให้เขาแต่ว่าเราไปทิ้ง
แบบมีประโยชน์
ให้มันเกิดประโยชน์
โอ้
อย่างไงครับ
ใช้ได้ครับใช้ได้ครับถูกต้องถูกประเด็นเลยครับ
โอเคนะครับ ใช่ครับเราเขาเรียกว่ารู้จักเก็บรู้จักใช้ทรัพยากรให้มันมีค่าแล้วก็เกิดประโยชน์ที่สำคัญคือ ข้อคิดวันนี้นะครับถ้าหากว่าเราทำอะไรด้วยความรักความจริงใจแล้วมันจะประสบความสำเร็จเหมือนเราจีบสาวครับถ้าเรามีความตั้งใจความพยายามสักวันหนึ่งต้องเป็นของเราครับ
โอ้นี่มันเรื่องนี้ได้โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคนะครับโอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดี เนี่ยครับเราได้แล้วครับ ใบก้ามปูนะครับใบก้ามปูยังสดอยู่นะครับเนี่ยครับต้นเขาครับ นี่ครับ ก็พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นลานนะครับลานในการทำกิจกรรมนะครับก็จะเป็นสนามเปตองเป็นอะไรเนาะ พอเขาร่วงเมื่อวานฝนตกเยอะนะครับก็ต้องมาเก็บ ทำความสะอาดเก็บกวาดนะครับ ปกติก็ไม่ได้เอาไปใช้ประโยชน์อะไรนะครับเก็บกองไว้ตรงโคน แล้วก็เขาก็เอาไปเผาตรงโน้นนะครับแต่วันนี้เรามาทำให้ เขามีคุณค่าขึ้นนะครับมีราคาขึ้นมานะครับเขาเรียกว่า ทำให้สิ่งของที่แทนที่เราจะเอาไปทิ้งให้เขามีค่ามีราคามีประโยชน์ มูลค่าสร้างมูลค่าเพิ่ม นะครับแล้วก็เอาไปหมักนะครับตัวนี้ก็ จะใส่ EM ก็ได้หรือเราไม่ใส่ก็ได้ครับพวกนี้ เราไม่ใส่ก็ได้เพราะว่าหมักแบบธรรมชาติเลย อาจจะใส่ขี้วัวหน่อยก็ได้นะครับหมักก็สูตรที่ผมหมักอยู่ก็เขาเรียกว่าสูตร เกษตรสูตรแม่โจ้นะครับปุ๋ยหมักสูตรแม่โจ้เนี่ยเราก็เอาลงชั้นหนึ่งแล้วก็เอาขี้วัวโรยแล้วก็รดน้ำแล้วก็เอานี้ลงชั้นที่สองนะครับขี้วัวโรยรดน้ำนี่ประมาณทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เรามีบ่ออยู่ครับโอเคครับไปเดี๋ยวเรา ได้เวลาแล้วครับหมดแล้วครับเดี๋ยววันหลังถ้าร่วงเยอะๆเราค่อยมาเก็บใหม่ครับ วันนี้ก็พาทุกท่านนะครับมาเก็บ เศษจากใบก้ามปูนะครับ แทนที่เราจะเอาไปเผาทิ้งหรือเอาไปทิ้งขยะ นะครับเราก็เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ครับเพราะว่า ใบก้ามปูเนี่ยเขาก็จะมีคุณค่า เป็นปุ๋ยอย่างดีให้กับต้นไม้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ นี่ครับหลังจากที่เราไปเก็บมาเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาหมักใส่บ่อวงนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาหมักให้ดูนะครับว่า สูตรของเรานะครับจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าที่สวนเราเนี่ยเราก็หมักแบบนี้นะครับสูตรของท่านอื่นนะครับก็อาจจะมีหลากหลายนะครับซึ่งแต่ละท่านก็มีเทคนิคมีวิธีการในการหมักของเคล็ดลับของแต่ละท่านเนาะสำหรับสวนผมเนี่ย นะครับที่ท่านผู้ชมได้ดูในทุกๆคลิปของผมเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ของผมเนี่ยผมก็จะหมักแบบนี้นะครับหมักใส่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการหมักกันครับ ได้มาแล้ว ก็มาเท ชั้นแรก แล้วก็เกลี่ย ให้เขาเป็นชั้นแรกก่อนครับเป็นชั้นเป็นชั้นไปก่อน ชั้นแรกหลังจากนั้นเราก็จะเอาปุ๋ยขี้วัวนะครับมาโรยหน้านะครับ อันนี้ได้หนึ่งชั้นแล้วนะครับนี่ได้หนึ่งชั้นแล้วเนี่ย ได้หนึ่งชั้นแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาเติมหน้าให้เขา เหมือนเราทำขนมชั้นเลยนะ นี่เป็นขี้วัวนะครับ ขี้วัวโรยหน้า เหมือนขนมชั้นเลยเนาะ ขี้วัวโรยหน้าโรยกะว่าไม่ต้องโรยหนามากนะครับ กะว่าให้มัน รอบๆให้มัน ขยายไปให้หมดนะครับ กระจายกระจายให้เขา ได้โรยหน้าให้ครบเลย นี่ครับ ไม่ต้องโรยเยอะครับ จริงๆถ้าไม่ใส่ขี้วัวนี่เขาก็งามอยู่แล้วครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะรดน้ำก่อนรอบแรกครับ รดน้ำให้ชุ่มนะครับ รดน้ำให้เขาหน่อย รดน้ำจ้ารดน้ำ โอเคเราได้หนึ่งชั้นแล้วนะครับ นี่ เราได้หนึ่งชั้นแล้วต่อไปเป็นชั้นที่สอง ขนมชั้นเรา เอา นี่ อันนี้ใส่มาเยอะเมื่อกี้ มาเยอะเลย ได้ เป็นสองแล้ว หลังจากนั้นเราก็ เอาปุ๋ยขี้วัวโรยให้เขาหน่อย บางๆนะครับไม่ต้องโรยหนาครับ ปุ๋ยขี้วัว ปุ๋ยขี้วัวแล้วก็น้ำรดครับ ปุ๋ยขี้วัวเสร็จใส่ปุ๊บน้ำรด นะครับพอ เราเอาน้ำรดเสร็จปุ๊บเนี่ย นะครับ พอเราเอาน้ำรดแล้วก็ใส่ไปอีกชั้น จนเต็มเนี่ยครับจนเต็มนี่เราก็เอา หา กระสอบหาอะไรมาปิดเขาไว้ นะครับเพราะว่าบ้านผมมีแมวเนาะเดี๋ยวแมวมา ขี้มาเยี่ยวใส่มันก็จะนั่นเนาะหลังจากนั้นเราก็คอยดูนะครับตอนนี้เราไม่ต้องกลับนะครับไม่ต้องไปกลับเขาปล่อยไว้อย่างนี้เลย นะครับสูตรนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ คอยสังเกตดูว่าเขาย่อยสลายหรือยัง ครับ แล้วก็เขายังมีความร้อนอยู่ไหม นะครับถ้าเขายังร้อนอยู่เนี่ยแสดงว่ายังใช้ไม่ได้นะครับเขาย่อยสลายเสร็จปุ๊บถ้าเขาไม่ร้อนแล้วก็สามารถที่จะเอาไป ใส่ต้นไม้เราได้แค่นี้นะครับเราก็ได้ ผลไม้ออร์แกนิก นะครับโดยที่ไม่ต้องพึ่งสารเคมี นะครับไม่ใช่ว่าปุ๋ยเคมีไม่ดีนะครับแต่ก็คือเป็นการลดต้นทุนให้กับเกษตรกร นะครับเพราะว่า ลำพังเราทำเนี่ยนะครับ ผลไม้เราเนี่ยราคาแต่ละปีมันก็ ไม่คงตัว นะครับส่วนราคาของ ปุ๋ยเคมีพวกนี้มันขึ้นทุกปีครับ เราไม่สามารถที่จะไปต่อรองกับพ่อค้าได้ นะครับส่วนเราเป็นคนขายเกษตรกรเราเนี่ย ตัวเขาเป็นคนกำหนดราคา บางอย่างเราไม่สามารถกำหนดราคาได้ เพราะฉะนั้น ถ้าเรามาลดต้นทุนตรงนี้เนี่ย นะครับ โดยการหาอะไรก็ได้ครับในอย่างเนี้ยที่ผมไปเอามาเมื่อกี้นะครับ แทนที่จะเอาไปเผาทิ้ง นะครับเราก็เอามาทำให้เกิดประโยชน์ แต่ถามว่าเราตรงนี้เราได้ลงทุนอะไรบ้างขี้วัวนะครับขี้วัวผมซื้อมาครับ ซื้อมากระสอบละ25 บาท นะครับขี้วัวครับขี้วัวนี่เรามาใส่ได้เลยก็ได้แต่ว่า ถ้าจะให้ดีเราก็ต้องเอามาผสมใช้ฟางก็ได้ครับ ครั้งที่แล้วนะผมก็ใช้ฟาง นะครับแบบไม่ต้องกลบไม่ต้องกลับนะครับเราก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลยแต่สักพักเขาก็จะยุบลงไป นะครับแล้วก็ย่อยสลายครับเป็น ของที่ มีมูลค่าสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสิ่งที่เราจะเอาไปทิ้งโดยเปล่าประโยชน์อย่างนี้เราไปเผาทิ้งครับเนี่ย ไม่ได้เปิดประโยชน์อะไรเลย แล้วก็สร้างมลภาวะโลกร้อนอีกต่างหาก นะครับเราก็เอามาทำให้เขาเย็น แล้วก็เอาไปใส่ต้นไม้ให้เราได้ทาน ผลไม้ปลอดสารพิษที่สวนผมก็ใช้สูตรนี้ นะครับ หรือว่า นะครับถ้าหากว่าเราไม่อยากทำเองผมก็มีร้านแนะนำนะครับร้านแนะนำเป็นร้านของน้องชายน้องสาวนะครับที่อยู่นครชุม เขาก็จะทำลักษณะอย่างนี้แหละครับใช้ใบก้ามปูมาหมัก นะครับ ใบก้ามปูหมักแต่เราก็ต้องลงทุนซื้อน้องเขานะน้องเขาก็ทำใครสนใจก็ทักมาได้นะครับอันนี้ผมไม่ใช่ว่าทำใช้ตลอดของผมเองนะ นานๆผมจะเจอพอผมเจอผมก็เก็บมาทำ นะครับถ้าไม่ใช้ตัวนี้ผมก็ใช้ฟาง นะครับเป็นการลดต้นทุนไปอีกแต่ว่าบางทีเราไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็อุดหนุนน้องเขาไปซื้อน้องเขามานะครับมาใส่ต้นไม้ของเรานะครับอันนี้ก็คือหลักการง่ายๆ ที่ไม่ทำให้เต็มเนี่ยเพราะว่า มันก็ทำเหมือนกันทำแค่รอบสองรอบให้ดูก็พอทำได้แล้วนะครับก็ขอบคุณนะครับทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับช่อง YouTube นะครับช่องอธิภัทร นนทภาด้วยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้ EP นี้จะเป็นประโยชน์นะครับต่อท่านที่สนใจนะครับถ้าหากอยากเข้ามาศึกษาครับมาดูธรรมชาติที่สวนของเรานะครับ ก็นัดเข้ามานะครับถ้าหากว่ามาก็ไม่เจอนะครับเพราะว่า ก็ ทักเข้ามาก่อนในเฟซนะครับ Facebook ก็ชื่อนี้เลยอธิภัทร นนทภาครับสำหรับวันนี้ EP นี้ ก็ฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับคอมเมนต์มาเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ นอกจากว่าเราจะทำคลิปดีออกมาแล้วก็จะมีสาระการไปโน่นไปนี่ไปทานไปกินที่โน่นที่นี่มีอะไรดีๆเราก็จะมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราก็จะทำต่อนะเพราะว่าที่ไม่ทำให้เสร็จเนี่ยก็คือมันก็ทำลักษณะเดียวกันนี่แหละ ก็จบนะครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับก็ฝากติดตามด้วยเนาะ อีก 3-4-5 เดือนก็ใช้ได้แล้วครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าคุณภาพ 1,000,000% ดีที่สุดนะไม่ใช่ว่าของเราดีที่สุดนะครับ ก็ไม่ได้ดีแต่ว่าเราก็ทำประมาณนี้ผลไม้เรามันก็ได้ผลอย่างเงี้ยครับอย่างที่เห็นนะครับ โอเคนะครับครับ โอเคนะครับ ก็ได้ดูวิธีการทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็หวังว่าคลิปนี้ EP นี้นะครับก็คงจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับก็ยังไงก็ นำไปใช้กันนะครับถ้าหากว่าเราอยากลดต้นทุนนะครับหรือว่าถ้าเราไม่มีเวลานะครับเราก็สามารถที่จะไปซื้อหาได้ นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็อีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็จะ เทคหลายเทคนะครับแต่ก็เอามาติดต่อกันตัดต่อไปอันโน้นอันนี้มาใส่ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube ช่องอธิภัทร นนทภาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ EP นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามผู้ช่วย พี่ฝอยทองโอเคนะครับไป ทำต่อให้เสร็จครับ ไม่